หัวข้อที่หนึ่งนะคะ การกำหนดประเด็นความรู้เริ่มด้วยแนวคิดหลักของผู้ช่วยศาสตราจารย์เสกพรตันศรีประภาสิริผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเป็นวิทยากรประจำฐานเรียนรู้ว่าสำนักส่งเสริมการเรียนรู้การกำหนดประเด็นความรู้จากการประชุมในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นก็เข้าสู่การประมวลและกลั่นกรองความรู้ในโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อมูลประจำฐานเรียนรู้ของทั้ง สี่ ฐานนะคะ ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้เป็นอินโฟกราฟิกของการจัดการความรู้ออกมานะคะ ในหัวข้อ วิทยากรประจำฐานเรียนรู้ ฐานที่หนึ่งจะประกอบไปด้วยข้อมูลเกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดของการบริหารจัดการน้ำ โครงการในพระราชดำริตามพื้นที่ต่างๆ ฐานเรียนรู้ที่สองคืออุทกทานอาหารเพื่อชุมชน เป็น ข้อข้อมูลประจำฐานเกี่ยวกับน้ำคือชีวิต เป็นการปั้นลูกลูกอมปลาอารมณ์ดี แซนด์วิชปลา แล้วก็การสำรวจพันไม้ต่างๆนะคะ ฐานที่สามจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร จะเป็นเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษ การทำเกษตรในพื้นที่จำกัด เรียกว่าเกษตรคนเมือง โคกหนองนา การเลี้ยง การเลี้ยงปลา การปลูกผักแบบยกพื้น ฐานที่สี่ ชื่อวิถีไทยร่วมสมัย เป็นการปลูกผักปลอดสารพิษ บ้านชีววิถี การปลูกเพาะเห็ดแบบเทคโนโลยี ไอ โอ ที เป็นการ ควบคุม อากาศน้ำสำหรับการเพาะเห็ดแต่ละชนิด แล้วก็การทำผลิตการทำผลิตภัณฑ์ครัวเรือน เช่น น้ำยาอเนกประสงค์ น้ำยาล้างจาน แชมพู สบู่เหลว สบู่กลีเซอรีนนั้นเป็นหัวข้อการเข้าถึงความรู้โดยการเผยแพร่ อินโฟกราฟิกในเรื่องของการจัดการความรู้ขึ้นสู่เว็บไซต์สำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ เฟซบุ๊ก ของสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ ไลน์กลุ่มสำนักเพื่อเผยแพร่และ การเข้าถึงที่ง่ายต่อไปสำหรับในวันเปิดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเปิดในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้ เชิญประธานก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมนะคะ เป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ